สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดมินอีกเช่นเคยนะคะกับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เป็นอย่างไรกันบ้างคะมีใครมีโชคมีลาภกันบ้างไหมถ้าใครได้โชคได้ลาภแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ วันนี้แอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดๆเอามาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกเช่นเคยนะคะก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะเพื่อที่ท่านจะได้ไปติดตามกันได้อย่างถูกต้องนะคะก่อนไปรับชมทางช่องก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะและที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะเริ่มต้นกันที่แนวทางของกูยเซราะกราวนะคะหรือว่าฟ้าใหม่นะคะซึ่งงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ให้เข้าทั้งบนและล่างนะคะนั่นก็คือ ห้าเจ็ดแล้วก็ หกหนึ่งนะคะแนวทางฟ้าใหม่หรือว่ากูยเซราะกราวนั่นเองนะคะ เราก็ไปดูงวดต่อไปกันเลยค่ะหนึ่งธันวาคมนะคะซึ่งก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วนะคะ เลขท้าย ชุดสองตัวนะคะเลขท้ายสามตัวแล้วก็สองตัวนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมซึ่งก็ได้ให้ตัวเลข เจ็ด สามเก้า สี่ห้าเก้า สามห้าหนึ่ง หกห้าแปด สี่เก้าหก แล้วก็สามเจ็ดแปดนะคะต่อด้วยชุดสองตัวสามเก้า ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าแปดและก็เก้าหกนะคะต่อด้วยตัวกันสามเจ็ดนะคะ ก็แคปเอาไว้ดูจดเอาไว้ดูกันเลยนะคะแนวทางฟ้าใหม่หรือว่ากูยเซราะกราวนะคะให้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาให้เข้าทั้งบนและล่างนะคะ เราก็ไปดูต่อกันเลยค่ะไปต่อกันที่แนวทางของแอดหนึ่งนะคะซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าสามตัวตรงๆนะคะนั่นก็คือ เจ็ดหกหนึ่งนะคะ เราก็ไปดูต่องวดถัดไปกันเลยค่ะงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมกันนะคะ เลขท้ายชุดสามตัวก็ได้แก่สามห้าหนึ่ง สามห้าสอง สามเจ็ดสอง หกห้าหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งเจ็ด ส มหนึ่งเจ็ด สามเจ็ดหนึ่ง แล้วก็สามเจ็ดสี่นะคะตัวเด่นก็คือสามเจ็ดสอง หกเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่งแล้วก็สามเจ็ดสี่นะคะ ต่อด้วยชุดสองตัวบนล่างนะคะซึ่งก็ได้แก่ห้าหนึ่ง ห้าสอง เจ็ดสอง หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งและก็เจ็ดสี่นะคะแนวทางแอดหนึ่งนะคะแคปเอาไว้ดูจดเอาไว้ดูกันเลยนะคะให้เข้าสามตัวตรงแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อในงวดต่อไปนะคะ ไปต่อกันที่หนุ่มคูเมืองนะคะซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ให้สามตัวหางเดียวนะคะห้าเจ็ดศูนย์นะคะก็ตัดสองตัวหน้าห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะซึ่งก็ให้เข้าสองตัวล่างห้าเจ็ดนะคะคุณผู้ชม เราก็ไปดูต่องวดต่อไปกันเลยค่ะหนึ่งธันวาคมนะคะซึ่งหนุ่มคูเมืองก็ได้ปล่อยแนวทางรัฐบาลไทยมาแล้วนะคะซึ่งชุดนี้ก็เป็นชุดสองตัวบนล่างนะคะซึ่งก็ได้แก่เจ็ดสี่ เก้าสี่ สามสี่ ห้าสี่และก็หกสี่นะคะแนวทางหนุ่มคูเมืองนะคะก็แคปเอาไว้ดูจดเอาไว้ดูกันเลยนะคะก็ผลงานที่ผ่านมาก็ให้เข้าหลายงวดติดเช่นกันนะคะแคปเอาไว้ดูกันเลยนะคะคุณผู้ชม ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะคะทางช่องไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดและก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆนะคะแอดมินก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีร่ำรวยมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะแอดมินก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ